ผมนายนิคมอุไรรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวังนะครับโครงการชุมชนปลอดขยะซึ่งจริงๆแล้วเป็นโครงการที่ในในองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวังเนี่ยได้ดำเนินการมาติดต่อกันมาหลายหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้เราก็ได้ประสบความสำเร็จซึ่งเป็นชุมชนที่ส่งเข้าประกวดได้ถ้วยรางวัลที่หนึ่งนะครับดังนั้นแนวนโยบายของผู้บริหารก็ต้องการที่จะ ลด จำนวนขยะ นะครับ จากชุมชนหรือว่าหมู่บ้านหนึ่ง ไปขยายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับในส่วนของความภาคภูมิใจที่เกี่ยวกับเรื่องการได้ถ้วยรางวัลมานะครับก็เป็นสิ่งจูงใจทำให้ชุมชนมีการตื่นตัวนะครับทำให้ ชาวบ้านได้มองเห็นถึงคุณค่าของการ อยู่ร่วมกันนะครับสร้างความเข้าเข้าเข้าใจความสามัคคีในท้องถิ่นนะครับมันสัมพันธ์กันหมดนะครับเกี่ยวกับโครงการ ชุมชนปลอดขยะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางชนานันท์สังทองนะคะ ประธานศูนย์เรียนรู้ชุมชน Zero Waste บ้านอ่างทองหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา วันนี้เราก็ขอนำทุกท่านมาพบกับศูนย์เรียนรู้ชุมชน Zero Waste ของบ้านอ่างทองเรานะคะ ชุมชนบ้านอ่างทองของเรานะคะ มีฐานเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมดสี่ฐาน ฐานแรกฐานที่หนึ่งนะคะก็คือการจัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือน ฐานที่สองก็จะเป็นครัวเรือนตัวอย่างนะคะ เรื่องของการจัดการขยะทั้งสี่ประเภท ฐานที่สามก็จะเป็นกิจกรรมหรือนวัตกรรม เด่นของเรานั่นก็คือ นวัตกรรมขยะรีไซเคิลเพื่อกองทุนแม่แก้ปัญหาของชุมชน และฐานที่สี่เป็นฐานสุดท้าย ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ของชุมชนบ้านอ่างทองเรานั่นก็คือ นวัตกรรมอ่างทองโมเดล Follow Up Active Learning and Add Value by สาม อาร์ เอส ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่บ้านสุวรรณกาละหงษ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาอาจจะทำการอธิบายเรื่องของฐานเรียนรู้การจัดการขยะอินทรีย์ซึ่งเราสามารถที่จะเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์จะใช้เป็นทำเป็นปุ๋ยหมักทำเป็นน้ำหมัก หรือก็ทำเป็น วัสดุที่จะเอาไปประกอบ ของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเปลือกของมะพร้าวเราสามารถที่จะ เอาไปบดแล้วก็ใช้ปลูกต้นไม้แล้วก็ใช้ขายได้ ซึ่งครัวเรือนของผมก็ได้ทำเป็นครัวเรือนต้นแบบ แล้วก็ได้ต่อยอดออกมาเป็นศูนย์เรียนรู้ ของหมู่บ้านเพื่อที่จะให้ ชาวบ้านได้มาดูและก็มานำไปปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แยกขยะ และก็ส่วนของขยะอินทรีย์มันที่เราได้เราสามารถที่เอาไปทำปุ๋ยหมักเอาแกลบเอาใบไม้เอามูลวัวมาผสมแล้วก็ใช้กากน้ำตาลราดแล้วก็คลุกเคล้าหมักไว้เราสามารถที่จะเอาไปใส่ปุ๋ยได้ และส่วนของการทำน้ำหมักชีวภาพก็เรา สามารถที่เอาเศษวัสดุไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่เราเหลือใช้ หรือว่าที่ของเสียแล้วเนี่ย เราก็มาสับแล้วก็เอาไปใส่ในถังน้ำหมักแล้วก็ใช้กากน้ำตาลผสมกับพอดอหกแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ราดน้ำแล้วก็คนก็ทิ้งไว้ เราสามารถที่จะเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ในส่วนของ น้ำหมักและอีกส่วนหนึ่งขยะในครัวเรือนก็คือเศษอาหารเศษข้าวที่เหลือใช้มีถังที่ก้นเราตัดก้นออกแล้วก็เอาเศษอาหารนี้ใส่ลงไป พอใส่ลงไปเราก็ราดน้ำหมักที่เราทำไว้เนี่ยให้มันย่อยสลายได้เร็วเมื่อเสร็จเมื่อเต็มถังปั๊บ เราจะยกถังนี้ออก แล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูกแล้วก็ย้ายไปอีกอีกหลุมหนึ่งต่อไป ซึ่งเราสามารถที่จะย้ายไปเรื่อยๆทำให้ที่เราปลูกต้นไม้มันมีปุ๋ยอยู่แล้วตรงนี้ถือว่าเป็นความความภาคภูมิใจของผมนะแล้วทำแล้วมีความสุข เริ่มทำมาก็ ตั้งแต่ครัวเรือนต้นแบบแล้วก็ทำมาเรื่อยๆแล้วทำให้มีความสุขโดยเฉพาะเวลา เราว่างเราว่างเราก็ต่อยอดเป็นไปเรื่องของครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มปลูกต้นไม้เพื่อใช้ในครัวเรือนนั่นคือผลมาจากการที่เราแยกขยะ เราแยกตั้งแต่ต้นทางและแยกขยะอินทรีย์ให้เกิดประโยชน์ พอว่าเราได้ปุ๋ยได้สิ่งของนี้แล้ว เราก็ต่อยอดเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็ ให้ชาวบ้านมาดูบางทีเราก็มาช่วย ให้เขาให้ความรู้แล้วก็ให้เขาเอาไปใช้ด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำส้มควันไม้ ซึ่งบางครั้งกิ่งไม้ที่เราพ่นทิ้งเนี่ยเราไม่เผาให้มันสูญไปเราก็เอากิ่งไม้ที่ว่าเราไม่เอาแล้วที่ที่เราตัดทิ้งอ่ะใส่ในเตาเผาขยะแล้วก็ได้สองอย่างก็คือหนึ่งได้ถ่านด้วยสองได้น้ำส้มควันไม้ด้วยซึ่งน้ำส้มควันไม้นี้เราสามารถที่เอาไปใช้ไล่แมลง ไล่แมลงศัตรูพืชเราก็ไม่ต้องใช้ไอ้ยาฆ่าแมลงนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพด้วยตรงนี้นั่นคือเป็นความภาคภูมิใจของเราที่เราทำแล้วก็มีความสุข มีความสุขดีครับ
ในส่วนของนโยบายในเรื่องของการจัดการขยะนะ จริงๆแล้วคือ ที่มาจริงๆนะครับเราเนี่ยจะมีปัญหา ในเรื่องของการจัดทำงบประมาณประจำปีในส่วนของค่าใช้จ่ายการจัดการขยะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับในแต่ละปีแต่ก่อนน่ะใช้งบประมาณในเรื่องของการจัดการขยะตกปีละเกือบเกือบหนึ่งล้านบาท หลังจากที่ ได้มีโครงการ การอบรมให้ความรู้แล้วก็ให้ชาวบ้านเขาได้ ได้จัดการคัดแยกขยะนะครับ หลังจากนั้น ผลผลที่ได้มาก็คือขยะ ได้น้อยลงนะครับขยะที่เราพาไปทิ้งน้อยลง
ฐานนี้เป็นนวัตกรรมขยะรีไซเคิล เพื่อกองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมนี้ทำต่อเนื่องสืบกันมาหลายปีนะครับ เพื่อเป็นการวัดคุณภาพในการขจัดขยะของพี่น้องประชาชน ในชุมชนของเราหนึ่งเดือนมีขยะ มาจัดตั้งไว้ที่ศูนย์ ก็แสดงว่า พี่น้องในชุมชนของเราก็ยังปฏิบัติตัวในเรื่องของการเก็บขยะ แยกขยะ เป็นตัวชี้วัดสำคัญตัวหนึ่งที่ทางหมู่บ้านเราสามารถที่จะรับรู้ได้ถึงการ ร่วมไม้ร่วมมือ ของพี่น้องประชาชนในชุมชน สิ่งที่นำมาขายเราจัดให้พี่น้องมาร่วมบริจาคนะครับ ขยะนี้ จะแปลสภาพให้เป็นเงินเพื่อเข้าสมทบ กับกองทุนแม่ของแผ่นดิน และนำเงินส่วนนี้สะสมไว้เพื่อไปช่วยเหลือ กิจกรรมในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ น่ายินดีและคิดว่าจะต้องทำต่อไป
และฐานที่สี่เป็นฐานสุดท้าย ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ของชุมชนบ้านอ่างทองเรานั่นก็คือ นวัตกรรมอ่างทองโมเดล Follow up Active Learning and Add Value by สาม อาร์ เอส ค่ะ อย่างเช่นว่าเรื่องของพอเราแยกขยะรีไซเคิลออกมาแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีขยะ รีไซเคิลอันนึงที่เป็นพลาสติกนั่นก็คือหลอดดูดนะคะ กาแฟเย็นหลอดดูดชาเย็นเหล่านี้ เราสามารถเอาหลอดนี้ค่ะ ผ่านกระบวนการนะคะ การฆ่าเชื้อการทำความสะอาด มาทำเป็น หมอนหลอดนะคะ แล้วก็บวกกับ ความรู้ของปราชญ์ในชุมชนของเราที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ เรื่องของสมุนไพร เอาสองส่วนนี้มารวมเข้าด้วยกัน ก็เกิดเป็นนวัตกรรมอีกชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือหมอนหลอดสมุนไพรเพื่อสุขภาพ วัสดุเหลือใช้อย่างเช่นเชือกที่ผูกกล่องรัดของเหล่านี้ก็สามารถจะประดิษฐ์เป็นดอกไม้ ถุงพลาสติก ถุงหูหิ้ว หรือบางคนอาจจะเรียกติดปากกันว่าเป็นถุงก๊อบแก๊บ อันนี้ก็สามารถประดิษฐ์เป็นดอกไม้นะคะ ใช้ในงานต่างๆได้สวยงาม
อ่างทองสามัคคีประเพณีหลากหลาย มากมายศิลปิน ศิลป์หมอกลางบ้าน สืบสานวัฒนธรรม ผู้นำธรรมชาติ